นี่เกือบจะ6 โมง มาถึงนี่6 โมงเช้า มาเจาะเลือดตรวจนะฮะวันนี้รายการเต็มตั้งแต่เช้าตรวจทุกชนิดนะฮะ คลื่นหัวใจทำอุลตราซาวด์หัวใจ นะฮะแล้วก็ ไขมันเยอะ300กว่า นะฮะไขมันความดันน้ำตาลก็สูง นะครับแล้วก็ตรวจ มีนัดที่จะตรวจ พวกกระเพาะลำไส้เพื่อหามะเร็งนะมันก็มีค่าของ น้องๆมะเร็งอยู่ตัวเลขสูงนะครับก็คงจะ วันนี้เป็นวันที่ ตั้งแต่เช้ามานะฮะก็จะสิ้นสุดเอา รอจ่ายยารอจ่ายตังค์เกือบ6 โมงเย็น <laughs> วันนี้เหนื่อย ตรวจครบถ้วนแล้วต้องนัดอีกทีหนึ่งวันที่17เดือนกรกฎาคม ก็ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับนะฮะขอสุขภาพ เราต้องตรวจคิดว่าอัลลอฮ์คงเมตตาให้เราผ่านด้วยดี ครับ รอจ่ายตังค์นะฮะ ครับรอเขาเรียกจ่ายตังค์อย่างเดียวฮะ ยังไม่รู้ยอดเท่าไหร่แต่ว่า มันจะมีตัวหนึ่งซึ่ง ตรวจหา กับ มะเร็งในเรคทัมอะไรพวกนี้อันนั้น ตัวเลข 20,000 กว่า ครับก็ขอบคุณฮะ คิดถึงเพื่อนเสร็จแล้วก็ต้องลดไขมันแล้วตอนนี้ออกกำลัง ไขมัน สวัสดีครับ